ไตรกีฬาภาษาไทย เกมที่หนึ่ง เกมประสมคำ วิธีการเล่น ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับกระดาษคำตอบเกมประสมคำคนละหนึ่งใบ ในกระดาษหนึ่งใบจะมีทั้งหมดเก้าข้อสำหรับการเขียนคำศัพท์ ในหนึ่งข้อสามารถเขียนคำศัพท์ได้หนึ่งคำ โดยวงกลมที่ปรากฏในกระดาษคำตอบมีหลักในการเขียนดังนี้ ช่องที่หนึ่ง ตรงกลางวงกลมให้เขียนพยัญชนะอักษรไทย โดยหนึ่งช่องสามารถเขียนได้หนึ่งตัวอักษรเท่านั้น ช่องที่สอง ด้านขวากำหนดให้ใส่สระอา สระอะ ช่องที่สาม ด้านล่างกำหนดให้ใส่สระอุ สระอู ตัวใดตัวหนึ่ง ช่องที่สี่ ด้านซ้ายกำหนดให้ใส่สระเอ สระแอ สระโอ สระไอไม้มลาย และสระไอไม้ม้วน ตัวใดตัวหนึ่ง ช่องที่ห้า ด้านบน กำหนดให้ใส่สระและวรรณยุกต์ ตัวใดตัวหนึ่ง หรือทั้งสระและวรรณยุกต์ ในแต่ละช่อง ผู้แข่งขันจะต้องทำการเขียนอักษร สระ และวรรณยุกต์ ด้วยตัวบรรจง ชัดเจน ส่วนประกอบของตัวอักษรทั้งหมด จะต้องอยู่ในช่องกลางวงกลมเท่านั้น หากมีส่วนใดของตัวอักษรเกินมาในช่องอื่นๆ หรือมีตัวอักษร สระ วรรณยุกต์ ที่ไม่สามารถอ่านได้อย่างชัดเจน จะถือว่าผิดและไม่ได้คะแนน ตัวอักษรที่ทำหน้าที่เป็นสระ เช่น สระเอีย สระอัว สระเอือ ให้เขียนตัวอักษรไว้ช่องถัดไป ในการเล่น กรรมการจะเป็นผู้สุ่มตัวอักษรพยัญชนะไทย ที่จะนำมาเขียนคำศัพท์ ลงในกระดาษคำตอบ ทีละหนึ่งตัวอักษร ตัวอักษรที่ถูกประกาศออกมา ผู้เล่นจะต้องนำมาเขียนคำศัพท์ โดยอักษรนั้นจะประกอบอยู่ส่วนใดของคำก็ได้ จะเป็นหัว กลาง ท้าย หรือประกอบอยู่ในคำก็ได้ คำศัพท์ที่ผู้เล่นเขียนลงในกระดาษคำตอบ จะต้องเป็นคำที่ถูกระบุไว้ในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คำศัพท์ในแต่ละข้อที่จะได้คะแนน ต้องถูกต้องตามหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง เป็นคำศัพท์ที่ถูกระบุและมีความหมายตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เท่านั้น สอง เขียนอักษรและสระถูกต้องตามตำแหน่งที่กฎเกณฑ์กำหนด เป็นคำศัพท์ที่สามารถเขียนได้ภายในเก้าช่องวงกลมที่กำหนด หากเป็นคำที่ยาวกว่า เก้า ช่อง จะถือว่าไม่ได้คะแนน ผู้เล่นห้ามใช้คำศัพท์เดิมซ้ำในการแข่งขันหนึ่งรอบ เช่น ข้อที่หนึ่ง สุ่มได้ตัวอักษรกอไก่ เขียนคำว่า กระดาน ในข้อที่ สองถึงเก้า ผู้เล่นจะไม่สามารถเขียนคำว่ากระดานได้อีก ในแต่ละข้อมีเวลาให้เขียนคำศัพท์ หนึ่ง นาทีเท่านั้น ตัวอย่างการเล่นเกมประสมคำ ตัวอักษรข้อที่หนึ่ง กอไก่ เมื่อกรรมการทำการประกาศคำครบแล้ว หรือเมื่อหมดเวลาให้ผู้เล่นทุกคนวางปากกา จากนั้นกรรมการทำการตรวจคำตอบ ตัวอย่างการตรวจคำตอบและให้คะแนน คำว่า ยถากรรม ยอยักษ์ได้สี่คะแนน ถอถุงได้หกคะแนน สระอาได้หนึ่งคะแนน รวมเป็นเจ็ดคะแนน กอไก่สามคะแนน รอเรือหนึ่งคะแนน ตัวอักษรไม่รวมสระและวรรณยุกต์ที่อยู่ในช่องกลางสีเหลือง ได้คะแนนคูณสอง เท่ากับรอเรือที่อยู่ในช่องนี้ได้สองคะแนน มอม้าสี่คะแนน รวมทั้งหมดเป็นยี่สิบเอ็ดคะแนน คำศัพท์ใดที่เขียนมาถึงวงกลมสุดท้ายสีแดง คำศัพท์ทั้งคำในข้อนั้นจะได้คะแนนคูณสาม การให้คะแนนสระในแต่ละวงกลม สระหรือวรรณยุกต์หนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งคะแนน ไม้ไต่คู้เท่ากับสามคะแนน การันได้ห้าคะแนน หากในหนึ่งวงกลมมีสระสองตัว ให้ทำการบวกคะแนนสระและวรรณยุกต์ก่อน จากนั้นให้บวกเพิ่มอีกหนึ่งคะแนน หากวงกลมใดมีสระและวรรณยุกต์สามตัวขึ้นไป ให้บวกคะแนนสระและวรรณยุกต์ก่อน จากนั้นบวกเพิ่มอีกสองคะแนน ผู้ชนะในเกมประสมคำ คือผู้ที่มีคะแนนรวมจากการเขียนคำศัพท์มากที่สุด